สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมูลการนะครับเกี่ยวกับมุมมองมูลการในการมองโลกการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินภูมิรัฐศาสตร์โลกนะฮะ เมื่อศีลธรรมถูกละเลยนะผู้ปกครองไม่ทำหน้าที่ตามธรรม ผู้คนไม่ทำหน้าที่ของตนเองตามสมควรโลกก็จะเดือดร้อนนะ ที่มาชวนคุยวันนี้เพราะว่าสิ่งที่ผมมองเห็น นะแต่จริงๆแล้วเห็นมานานแล้วล่ะนะแต่ว่าเอามาพูดก็เพราะว่าขณะนี้มันเกิดสภาวะที่เดือดร้อนแล้วนะจากวิกฤตโควิด -19 ซึ่งส่งผลไปกระทบถึงวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินนะ แล้วไม่นานนะถ้าวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะมันทำให้ผู้คนเนี่ยไม่พอใจ คือการตอบสนองนะหรือนโยบายหรือมาตรการนะครับจากผู้ปกครองเนี่ยนะทำให้ผู้คนไม่พอใจมันก็จะนำมาสู่ความตึงเครียด แล้วก็เราก็จะเห็นปริยาบางอย่างที่เกิดขึ้นมาในสังคมนะ อาจจะเกิดขึ้นทั่วโลกนะรวมถึงในไทยเรานะดังนั้นวันนี้จึงมาชวนคุยกันเรื่องนี้นะว่า คือศีลธรรมเนี่ยเป็นแก่นกลางของมนุษย์เลยนะของสังคมมนุษย์นะถ้าศีลธรรมถูกละเลยนะอันนี้ก็น่าห่วง แต่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าศีลธรรมถูกละเลยแล้วไม่มีผลอะไรนะผู้คนก็ยังใช้ชีวิต ในแต่ละวันไปได้นะเศรษฐกิจการเงินก็ยังพอเอาตัวรอดไปได้ถึงแม้จะมีหนี้สินท่วม นะมีหนี้สินมากมายเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะแต่ว่าดูเหมือนว่า มันยังไปต่อได้นะแต่ว่าพอเจอวิกฤตโควิด -19 นะก็ไม่ทราบว่า กรรมหรือธรรมชาติหรือพระเจ้านะประทานมา เขาเรียกว่าเป็นหงส์ดำนะเป็นไอ้แบล็กสวอน ส่งมาทำให้ระบบ นะต้องตอบคำถาม ว่าระบบนี้มันเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่จริงๆหรือเปล่า แล้วมันจะไปต่อได้หรือไม่อย่างไรนะจึงทำให้ผมฉุกคิดกลับมานะนึกถึง ก่อนหน้านี้นะครับนะหลายทศวรรษ ที่แล้ว สิ่งต่างๆที่มนุษย์ดำเนินชีวิตนะตามวิถีของตัวเองมานะครับซึ่งก็เห็นแล้วว่าศีลธรรมมันเสื่อมถอยสำหรับผมนะผมมองเห็นมานานแล้ว แต่ก็ดูเหมือนผู้คนจะไม่ค่อย ก็เรียกว่าอะไรนะไม่คิดถึงว่ามันจะมีผลอะไรก็คิดว่า ก็ยังไปได้นะ ก็ยังคงใช้วิถีชีวิตที่ไม่มีศีลธรรมไปได้นะ ผู้ปกครองก็ไม่ทำหน้าที่นะตามธรรมนะถ้าเรามองเห็น ก็มีเรื่องของการ เล่นพรรคพวกอยู่ นะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะซึ่งก็ตามจับไม่ได้นะ แล้วก็ผู้คนไม่ใช่เฉพาะผู้ปกครองนะผู้คนทั่วไปในสังคมอ่ะถ้าเราเห็นทุกแวดวงสังคมเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจอุตสาหกรรม ราชการนะครับ คนเป็นครูนะการศึกษานะ คือเรียกว่าแทบทุกวงการนะครับ ก็จะไม่ทำหน้าที่ของตนเองนะตามสมควรนะซึ่งผมก็มองว่าวันหนึ่งเนี่ยโลกมันจะต้องเดือดร้อนนะแต่พอมาครั้งนี้ก็ลองดูแล้วกันนะว่าโควิด -19 อันนี้เป็นตัวจุดชนวนนะที่กรรมธรรมชาติพระเจ้านะส่งมาจุดชนวนเป็นจุดเริ่มต้นนะเพื่อทดสอบว่า ศีลธรรมเนี่ยสำคัญไหมนะ สิ่งที่ผมมองเห็นมาในช่วง หลายทศวรรษนะครับก็คือผู้ปกครองเนี่ยนะไม่ได้ถูกเลือกโดยธรรมนะไม่ได้ถูกเลือกโดยธรรมแบบว่า คือประชาชนเป็นผู้เลือกใช่ไหม ก็เลือกมาโดยใช้อะไรไม่ทราบแหละนะแต่ว่าไม่ใช่โดยธรรมนะด้วยความ ถูกต้อง นะ สอดคล้องกับการเลือกผู้นำอ่ะที่ต้องเลือกคนดีเลือกคนมีศีลธรรมมาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะนะแต่ว่าหลายทศวรรษมาก็จะเลือก ผู้ที่ให้ผลประโยชน์ใช่ไหมหรือว่า ผู้ที่จะเน้นน่ะนะเน้นผลประโยชน์ที่บางทีดูแล้วมันไม่เป็นธรรม อย่างเงี้ยนะ แล้วพอเลือกผู้ปกครองมาแล้วนะครับผู้ปกครองก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตามธรรมอีกนะก็คือตามทศพิธราชธรรมหรือราชธรรม10นะลองไปย้อนดูนะ ทศพิธราชธรรมราชธรรม10คืออะไรนะก็มีหลายเรื่องก็คือเรื่องของการบริหารกิจการ รัฐนะการบริหารกิจการของประเทศนั่นเอง สิ่งที่ผมพูดนี่คือพูดถึงทั่วโลกนะสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยนะนับตั้งแต่ ประเทศมหาอำนาจนะลงมาถึง ประเทศทั่วๆไปนะตามข่าวสารที่ผมดูจากทั่วโลกนะแม้แต่ในบ้านเราในไทยนะผมก็ติดตามดูมา ก็ต้องบอกว่าผู้ปกครองนะครับ ยังไม่ได้ถูกเลือกโดยธรรมไม่ได้ทำหน้าที่ตามธรรมทศพิธราชธรรมหรือราชธรรม10ได้บริบูรณ์นั่นเอง อาจจะมีบ้างนะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ผู้นำไม่ได้ทำเลย อาจจะทำบ้างแต่ว่า มันไม่บริบูรณ์นะมันไม่สมบูรณ์ ส่วนผู้คนประชาชนก็ไม่ทำหน้าที่ของตนเองตามสมควร ด้วยธรรมเหมือนกัน นะจะไปโทษแต่ผู้ปกครองนะประชาชนด้วย คือคนที่เป็นพ่อแม่นะครับก็ไม่ได้ทำหน้าที่นะพ่อแม่ ที่สมบูรณ์นะที่ดีที่ถูกต้องตามหลักธรรม ครูอาจารย์นะครับนะก็ไม่ได้ทำหน้าที่ นะของตนเองตามสมควรตามหลักธรรมสามีภรรยาคู่ครองนะก็ไม่ได้ทำหน้าที่ ของตนเองนะครับตามสมควรตามธรรมบุตรธิดานะครับ ก็ไม่ได้ทำหน้าที่นะของตนเองตามสมควรตามธรรมเพื่อนนะ สมัยนี้เพื่อนกัลยาณมิตรนะบางทีหายากนะเพื่อนแท้หายากเพื่อนเทียมเยอะนะเพื่อนที่คอยอิจฉาริษยานะคอยปักปำใส่ร้ายเลื่อยขาเก้าอี้แทงข้างหลังเยอะนะ เพราะว่าแข่งแย่งผลประโยชน์นะอิจฉาริษยากัน ก็เรียกว่าไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเองตามสมควร สมณะชีพราหมณ์นะครับก็มีจำนวนมากที่เราเห็นเป็นข่าว นะประพฤติผิดนะครับจากสมณธรรมอ่ะ เช่นบางคนนี่อยากมีคู่ครองนะ ก็ไม่รู้ไปบวชเป็นภิกษุทำไมใช่ไหม <laughs> ก็ออกมามีคู่ครองซะ นะหรือว่าบางคนอยากจะรวยนะก็ออกมาสร้างงานนะทำงาน นะบางทีก็ไป อยู่ในสมณะเพศนะก็ไม่เหมาะไม่ควร มันก็เรียกว่าไม่ทำหน้าที่ของตนเองตามสมควรเช่นกันเมื่อไม่ทำหน้าที่สมควรก็คือการไม่ประพฤติธรรมนั่นเอง แต่ว่าการไม่ประพฤติธรรมก็คืออะไรก็คือการละเลยศีลธรรม และการกระทำที่ไม่สอดคล้อง ใช่ไหมก็แบบว่าไม่ได้ทำกรรมดีไง <laughs> ไม่ได้ทำสิ่งการกระทำ ทั้งการคิดพูดแล้วก็ลงมือทำมันก็ไม่สอดคล้องกับกรรมดีธรรมชาติและพระเจ้าไงนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมองเห็นมันก็ต้องเกิดสิ่งเดือดร้อนขึ้นมานะความเดือดร้อนก็จะตามมานั่นเองนะโลกก็จะเดือดร้อนนะก็จะถูกลงโทษจากกรรม จากธรรมชาตินะจากพระเจ้านะ มันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่ผมพูดถึงนะครับทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีนะ ก็สอดคล้องกับธรรมชาตินะเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะ ก็คือความที่มันเปลี่ยนแปลงความที่มันไม่เที่ยงแท้เปลี่ยนแปลงไปแปรปรวนไป มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบแรนดอมนะมั่วๆนะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะว่าทำดีแล้วจะไม่ได้ดีนะทำไม่ได้ดีแล้วจะได้ดีนะหรือว่าทำเหตุดีจะได้ผลไม่ดีทำเหตุไม่ดีจะได้ผลดีนะมันก็เป็นไปตาม กฎแห่งกรรมการกระทำของมนุษย์แล้วก็กฎไตรลักษณ์นะครับก็คือเหตุดีก็นำไปสู่ผลดีนั่นเอง เหมือนเราปลูกต้นไม้อะนะถ้าเรา เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี นะเลือกบุญกุศล นะเราเลือกดินที่ดีนะครับ เพาะปลูกนะขยันหมั่นเพียรในการรดน้ำเติมปุ๋ยนะครับดูแล พวกแมลงนะสัตว์แมลงต่างๆนะดูเรื่องลมฟ้าอากาศหาทางปกป้องมันต้นไม้ก็จะขึ้นมาดีเห็นไหมเหตุนะกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะ ดังนั้นถ้ามนุษย์เนี่ยผิด นะผิดก็คือละเลยนะศีลธรรมนะ ผู้ปกครองไม่ทำหน้าที่ตามธรรมผู้คนไม่ทำหน้าที่ของตนเองตามสมควรโลกก็จะเดือดร้อน ก็ติดตามดูต่อไปนะครับนะโควิด -19 ผมมองว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น นะ อะไรจะเกิดขึ้นใน2ปีนี้นะ2563 2564 เพราะฉะนั้นเมื่อศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศหรือไม่ นะถ้าท่านเป็นคนที่เชื่อศรัทธาในความดีนะท่านก็ตอบคำถามนี้ได้ด้วยตัวท่านเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและสนับสนุน ArjarnSek เสมอมาก็ขอทุกท่านฟังนะคัดกรองสาระประโยชน์ไปนะครับเพื่อจะใช้ปกป้องตนเองและครอบครัวให้พ้นจากวิกฤตและภัยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ